สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปลายท่อนะครับของ sc project นะครับขนาดคอท่ออยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับหรือขนาด 60 มิลลิเมตรนะครับ งานจะมีตั้งแต่สีดำนะครับสีเงินนะครับสีรุ้งนะครับจะมาพร้อมกับตัวชุดอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งนะครับจะเป็นชุดอะแดปเตอร์นะครับเป็นตัวยึด ตัวท่อติดกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีพร้อมตัวสายรัดมาให้นะครับแล้วก็ชุดสปริงนะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับลองดูใกล้ๆกันนะครับผม ปลายจะเป็นปลาย มีตะแกรงตัดตรงปลายนะครับงานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับคอท่อขนาด 2.5 นิ้วนะครับไปทำสลิปออนใส่รถได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ